สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier สี่ นะครับวันนี้เราก็มาเจอกันในส่วนของ Event Shadow from ABYSSES นะครับเราก็เข้าไปดูกันเลยนะครับ มันมีอะไรเพิ่มมาบ้างมันก็ส่วนมันก็จะเปลี่ยน bait อะไรพวกนี้นะแต่ว่าจริงๆหลักๆการอัพเราก็ยังอัพ Fishing Rod นำไว้ก่อนนะสำหรับสายฟรีอย่างเรา ส่วน Event Chest ก็รู้สึกมันมีรายละเอียดเยอะขึ้นนะ แม่ง มีแม่งเหรียญเงินเหรียญทองอ๋อโอเคมีสองแบบเลย เหรียญทองส่วนใหญ่นะถ้าสายฟรีตกไงมันก็ไม่ถึงอ่ะอืม ไปได้ยังมากแบบไม่เคยถึง module chest เลยอืม เรียกพูดยาก อ่าเรามาดูส่วน Event Pass อันนี้พี่ก็รีหาอยู่นะครับแม่งยังไม่ได้แล้วดิ รีเฟซแบบระดับสามส่วนนี้ก็มีหลักๆก็มีเฟซภารกิจก็มี login ใช้โก ส่ง friendship แล้วก็ เล่น Hunter Arena แล้วก็เปิดกล่องแล้วก็ใช้ เอส ที จี นะครับส่วน Gold Store อันนี้แนะนำซื้อได้เซตนี้ซื้อได้ เซตนี้ก็ซื้อได้เซต ร้อยหกสิบสองร้อยหกสิบเนี่ยได้หมดเลย เพราะว่าราคามันถือว่าไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ ส่วนเซตอื่นเลยอืมแล้วแต่ชอบเลยน้องเอาที่สบายใจ เพราะส่วนใหญ่แม่งกลัวแพงแม่งเกือบทั้งนั้นเลยอืมแต่ถ้าจะเอาของมันก็ต้องพูดยากนะมันก็ต้องคงต้องตกแหละอืม ส่วนเซตอื่นไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะอ่ะไปเราก็เดี๋ยวนะ ส่วนบิทซอลก็น่าจะเหมือนเหมือนกันนะอันนี้ก็เห็นเห็นกันอยู่เนาะ ของมันก็จะแบบเหมือนเหมือนกันเลย ส่วนเดี๋ยวอันนี้ส่วนที่เพิ่มเข้ามา Milestone Reward ตกปลาได้กี่ตัว ส่วนใหญ่ถ้าเป็น สายฟรีอย่างเราก็น่าจะเน้นไปที่ Archer Fish ก่อนนะนะอืม ตัวนี้ Fishing Result มั้ง มันจะบอกเลยใช้ bait อะไร โอ้ค่าเฉลี่ยสิบอือ คือถ้าใช้แบบ proper bait มูลค่าในการตกแบบในแต่ละแลมันก็จะสูงขึ้นนะนะ แต่ว่าค่าตาการการจับได้ก็เท่าเดิม โอเคเราก็ไปแคร์กันเลยไป แคมมาก่อนเลย โอ้โหขวด โอ้โหขวดจริงๆเดี๋ยว เบลฟิต ปลาเข็มขัดยังไงวะเบลฟิต โอ้กระป๋อง อ่ะมึงมีกล่องพลาสติกเลยไหมเอาเอาให้ครบอ่ะ สควิต ไปนะเราก็ไปตก นี่ก็น่าจะได้ธรรมดามั้งไม่น่าม่วง เอาม่วงเว้ย เพิร์ด ตกต่อไป โอ้กระป๋อง โอ้ปลาตีน ปลาตีนเอาแคม อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว ซินเวอร์เอา ได้มาครบหนึ่งชนิดแล้วเว้ย แต่เดี๋ยวนะ ไอ้สีฟ้ากับสีเขียวนี่กู สควิต โอ้ปลา ตีน โอ้โหแม่งตกเหมือนจะหนักนะ <laughs> ได้มาน้ำ เอ้ากระป๋อง เอ้าตีแคม โอเคเราก็ไปดูกันหน่อยมีทาร์ตอะไรบ้าง เราก็ได้มาส่วนหนึ่งเราก็เอามา อัพล็อตซะหน่อย ไม่ได้ตัววันนี้ตกเล่นซะหน่อย อ้าว โอ้โหมันตกแล้วมันตกหนักมากเลยเหี้ยเบลปิด เดี๋ยว โอเคเราก็มาซื้อในส่วนของโกสตอกันบ้างนะครับ แพ็คนี้ก็ซื้อได้อยู่นะแพ็คนี้ก็ได้อยู่ โอเคเรามาก็มา เดี๋ยวนะเราก็มาอัพไอ้นี่กันซะหน่อยอ้าวเฮียไม่พอชิบหาย อ่ะมาเราก็มาตกกันต่อ อุ้ยปลาดาว ขาดอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวโอ้ยเม่น โอเคตกไป อ่ะครบอ้าวเฮ้ยครบเอ๊ะยังไม่ครบเว้ย ขาดกล่องโฟมโอ้ เอ้าขวด เดี๋ยวนะ โอเคตกไปยี่สิบตัวแล้วไปตกต่อ เอ้า Hermit Crab โอ้พระเจ้า เอ๊ะกระป๋อง แต่มันตกไม่ครบนาทีวะเนี่ย เออเอา sea urchin จะทำไมกล่องโฟมมันตกยากจังวะเนี่ยเดี๋ยว เออ ไม่ครบอยู่อย่างเดียวกล่องโฟม เอ้ากระป๋อง เอ้า sea urchin อะไรของมันวะเนี่ย ขวด ปลาดาว คิงแคม โอเค เอ้า ไอหาตกมันตกได้ของยาก ตกได้มาน้ำเหรอวะเนี่ย เออครบนาที แม่ง ไปเราก็มาตก sea urchin มาน้ำโอ้พระเจ้า อันนี้เหวี่ยงแรงเว้ย โอ้โอเค ได้ปลาคอมมอนโมล่าโอเค อ่ะหมดพอดี ขวด โอเคก็วันนี้ก็หมดไปเท่านี้นะก็เอาไว้ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ เป็นไงครับใครตกอะไรได้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนใครอยากพี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะเอามาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ อืมเอา